ป้าก็ถักส่วนหัวที่เป็นหน้าแล้วก็หัวที่เป็นหมวกมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้เราจะแต่งหน้านะ ตอนนี้ขั้นตอนนี้คือตัวใครตัวมันแล้วนะ ใครแต่งน่ารักก็น่ารักไปนะคะ <laughs> มันยากเหมือนกันนะ ป้าก็ป้าก็เดาๆเอาเหมือนกัน นี่นะคะ ป้าก็กะว่าตรงนี้แหละจมูกเนี่ย ตรงนี้แหละ ตาตรงนี้แหละ ประมาณนี้นะคะ ก็จะมาร์กไว้สามอันก่อน จะขึ้นต้นที่จมูกก่อนนะคะ ให้ปลายเข้าไปนิดนึง เข้าไปซ่อนอยู่ด้านใน แล้วก็จมูกเขาจะเป็นรูปหัวใจนะ ป้าก็จะแทงมาลงตรงนี้ แล้วก็แทงลงที่เดิมนั่นแหละ แล้วก็แทงมาอีกข้างหนึ่ง ตอนแต่งหน้าน่ะมันจะช้ามากเลยนะ ป้านั่งทำแบบบางทีเป็นครึ่งชั่วโมงนะ คือไม่ได้เก่งไง ไม่ได้เก่งก็ สอยไปสอยมาแบบนี้แหละ แต่ว่างานฝีมือมันทำให้เราใจเย็นนะ ใครที่แบบว่า สมาธิสั้นอะไรอย่างเงี้ย สมัยใหม่เด็กจะเป็นสมาธิสั้นเยอะเนาะ ทำ ทำอะไรแป๊บๆแล้วจะเบื่อนะ ขี้เบื่อนะ ลองทำแบบนี้ดูนะคะ มันจะไม่เบื่อเพราะว่าเราอยากเห็นผลงานของเราไง แล้วพอเราเห็นแล้วเราจะ มีความสุขอะ มันจะไม่เบื่อนะคะ ลองดูนะ ก็แทงไปแทงมาแบบนี้แหละ จนกว่าจะได้รูปหัวใจนะคะ ตรงนี้ก็จะเริ่มสั้นลง ก็จะแทงสั้นลง ข้างนี้เหมือนจะได้แล้ว เหลือข้างนี้ข้างเดียว ถ้ามาแต่งหน้าเป็นชั่วโมงนี้คลิปไม่มีคนดูแน่ นี่พอเสร็จแล้วนะคะ จริงๆมันยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวป้าต้องมานั่งเก็บอีกทีนึง ก็แทงให้ดูเฉยๆว่าประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้แหละ พอเสร็จแล้วเราก็เอาไหมเข้าไปซ่อนไว้ข้างใน เวลาซ่อนจะไม่ให้ไหมหลุดก็แทงไปแทงมาหลายๆรอบนะคะ เนี่ยแทงตรงนี้ แล้วก็กลับไปรูเดิมนะ แล้วก็แทงไปทางอื่น ไม่ให้เห็นรอยนะ แล้วค่อยแทงออกนะคะ ได้แล้วจมูก คราวนี้เราก็ทำตาขาวนะคะ เก็บไว้ก่อน ดีนะ ร้อยไหม ร้อยไหมมาก่อนไง เพราะว่าไม่งั้นมาร้อยไหมอีก ต้องเสียเวลาเยอะแน่ๆ แค่แต่งหน้านี้ก็เยอะแล้วอะ เข้าตั้งแต่ตรงนี้เลยก็ได้ ตากับจมูกป้าจะเอาเป็นแนวเดียวกัน ตัวนี้ลองทำตาห่างดูไหม ลองเอาตาปกติตาป้าจะขึ้นรูนี้ไง เอามาขึ้นรูนี้ขยับมาอีกหลักหนึ่ง พอ เวลาติดหมวกตรงนี้นะคะ ไม่ต้องเย็บก็ได้นะ ถอดหมวกออกใช่ไหม แล้วก็เอากาว กาวเทียนอะ ลนกาวร้อนก็ได้ ทาแล้วก็ค่อยใส่หมวกติด มันเนียนกว่าเวลาเราเย็บไง เวลาเย็บมันจะมีรอยเย็บอยู่ แต่เวลาทากาวมันจะเรียบเนียนเลยนะคะ เดี๋ยวป้าจะไปทากาวเอา ป้ามีปืนกาวอยู่ แต่บางทีแบบถ้าทำตัวสองตัวขี้เกียจเสียบปลั๊กแค่นั้นแหละ ก็เลยเย็บสอยไปสอยมา แต่เวลาสอยมันจะมีรอยสอย ถ้าตรงไหนที่ติดกาวได้เราติดมันจะเนียนกว่านะคะ เนี่ยเห็นไหมมันช้ามากเลย ต้องเอาไปเข้า CapCut แล้วก็เร่ง speed ไหมเนี่ย <laughs> ถ้าเข้า ถ้าเข้า TikTok นะป้าเร่ง speed ลูกเดียวเลย ปึ๊บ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 ลูกเดียวเลยมันเสียเวลาไง แต่พอมาเฟซลง Facebook อะป้าไม่มี ไม่มีแอปตัดอะมันตัดยังไงอะทำไม่เป็นใน Facebook อะ <laughs> แล้วก็ไม่มีคนช่วยทำด้วยทำอยู่คนเดียว หรือว่ามันจะมีแอปตัดของ Facebook หรือว่ามันจะมีแอปเหมือนกันแอปของเฟซเขาอะแต่ป้าเห็นแต่มันแบบตัดให้สั้นลงเฉยๆสมมุติวิดีโอเรามาห้าห้านาทีใช่ไหมตัดให้เหลือสามนาทีอย่างเงี้ยได้ แต่ตัดตัดแบบตัดเป็นช็อตเป็นช็อตเป็นช็อตอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยทำอะเนี่ยก็จะได้ตาแล้วนะคะ ใหญ่ไปไหม นี่แหละป้าก็กะกะเอาแบบนี้แหละ ตอนแต่งหน้าถึงได้บอกตอนแต่งหน้าตัวใครตัวมันไง <laughs> นี่ได้แล้ว สมมุติว่าได้ตาขาวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ จะจะจบคลิปแล้วนะ ไม่เอาแล้ว มันยาวไป มันยาวไป สมมุติว่าจะใส่ตาดำใช่ไหม ก็จะแทงแบบนี้แหละ เราก็ไปสอยๆ ค่อยๆทำแบบนี้แหละค่ะ ยกเว้นคนที่ซื้อตาสำเร็จนะ ถ้ามันยากอะซื้อตาสำเร็จเถอะป้าว่านะ <laughs> มันง่ายแล้วมันก็น่ารักด้วย ทีนี้ปาตาสำเร็จนะป้ามีแต่ตาแบบประเภทที่เป็นตาล็อกแรกก็มีนะ แล้วก็มีตาที่เป็นเป็นตัวหมีกลมๆอ่ะที่ให้เอาดูให้เอาให้ดูครั้งที่แล้วอ่ะ นี่พอเราเริ่มแทงหลายๆทีมันก็จะมีด้ายกองอยู่ด้านในเยอะๆมันก็จะเริ่มแทงยากแล้วทีเนี้ย เนี่ยป้าก็จะทำตาดำไว้บนตาขาวแบบนี้นะ ป้าก็ค่อยๆแต่งไปอย่างนี้แหละ ไม่ได้เก่งนะ ป้าไม่ได้เก่ง ป้าทำช้ามากเลย แต่อาศัยว่าใจเย็นแล้วก็นั่งทำไปเรื่อยๆ แล้วก็ระหว่างทำก็ฟังข่าวฟังอะไรไปทำอย่างอื่นไปด้วยไง มันก็เลยไม่ได้รีบร้อนไม่ได้ นี่มีตาลอกแรกแบบนี้มันใช้ได้ไหม สมบัติเยอะมากเลยเนี่ย มีตาลอกแรกแบบเนี้ย ถ้าติดมันใช้ได้ไหม มันเหมือนไหม <laughs> ถ้าถ้าติดตาล็อกแรกได้นี่แบบไม่ต้องทำเลยนะเนี่ย เสียเวลาดูสิ น่ารักด้วยเห็นไหม ได้ไหมได้ไหม <laughs> เดี๋ยวลองพิจารณาดูก่อนนะนี่ ร้านยี่สิบบาทมีนะคะ ถุงยี่สิบบาทได้เยอะเต็มไปหมดเลย ป้าก็กะว่าจะเอามาทำพวงกุญแจนั่นแหละ แต่ว่าก็กะอยู่งั้นเราไม่ได้ทำสักทีเนี่ย ถ้าติดตาล็อกแรกได้มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ เริ่มหาเริ่มหาตัวช่วยแล้ว เริ่มหาตัวช่วยแล้วเมื่อย นี่ ได้ไหม มันจะเป็น มันจะเป็นลาบูบูได้ไหม <laughs> นี่ไปพิจารณาเอาเองนะว่าได้ไม่ได้ ไม่รู้แหละ ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจบการแต่งหน้าไว้แค่นี้ก่อนนะ เราก็แทงนี่แหละ พอทำสีขาวเสร็จข้างนี้ใช่ไหม ก็มาทำข้างนี้ แล้วก็ทำปาก ตรงปากเนี่ย ถ้าใครกลัวว่าจะเย็บไม่โค้งนะคะ ก็เอาดินสอน่ะ เขียนก่อน เขียนบางๆก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆเย็บตาม ป้าก็ใช้ดินสอนั่นแหละ เขียนแล้วก็ค่อยๆเย็บตาม แล้วก็พอทำปากเสร็จก็ทำฟันหยักไปหยักมานะคะ อันนี้จบไว้ก่อนนะ เดี๋ยวมันจะยาวไปนะคะ ประมาณนี้นะคะ